สมาชิกธรมทธเจ้าเพิ่นได้ตัดไว้ศรัทธาสี่อย่างศรัทธาคือความเสื่อบนห้เสื่ออยู่สี่อย่างนี้สี่สิ่งนี้จะเอา่นให้เสื่ออยู่สี่สิ่งคือแนวใดเพิ่นว่า สัทธาสีก็คือความเสื่อสี่อย่างตีพุนเน้นให้เสื่อมีอยู่สี่อย่างคือหนึ่งข้อที่หนึ่งกรรมสัทธาคือเสื่อกดแห่งกรรมเสื่อว่าเหตุสิ่งใดโดยเจตนาแล้วยอมเป็นกรรม เมื่อเฮ็ดดียอมได้ดีเฮ็ดเสืวยอมได้เส่อจึงจะสำเร็จด,ด้วยการเฮ็ดการกระทำและบ่สำเร็จด,ด้วยการอ้อนบอนนี่คือ้อที่หนึ่งบันิคอที่สองวิปากะรัทธาวิปากะรัทธาคือเสื่อผลของกรรมเสือว่าผลของกรรมมีจริง เสื่อวกรรมที่เหตุแล้วยอมมีผลเมื่อมีผลแล้วผลต้องมีเหตุเมื่อมีผลแล้วต้องมีเหตุผลของกรรมดีก็เกิดจากเฮ็ดดีผลของกรรมั่วก็เกิดจากการเ็ดุัสวาน,นี่คือข้อที่สองวันนี้ ข้อที่สามกัมมสะสัตกัมมสะสักกะตาสาัทธากัมมสะสักกะตาสาัทธาคือเสอวาสัตว์มีกรรมเป็นของตนและจะต้องได้รับผลของกรรมและจะต้องได้รับผลของกรรม และจะต้องได้รับพ้นเป็นไปตามกรรมของตนที่สร้างไว้สร้างกรรมนี้ยอมได้ดีสร้างกรรมส่วก็จะได้รับกรรมส่วนข้อที่สี่ตถาะตะโพธิสัทธาข้อที่สี่นี้ตถาะตะโพธิสัทธาสัทธาคือความเส่อเส่อความตัดสู้ของพระมุทยภาเจ้า และมั่นใจในพระธรรมคําสอนของพระองค์มั่นใจในพระธรรมคําสอนเสื่อในการตรัสรู้โดยพระองค์เองและมั่นใจในพระธรรมคําสอนของพระพุทธเจ้าสี่อย่างนี้คือศรัทธาคือความเสื่อสี่อย่างศรัทธาสี่อย่างนี้ในความสําคัญหลาย เึ่งในพุทธศาสนาศาสนาต้องมีความเสื่อฉะนั้นแล้วความเสื่อในที่นี้คุณให้เสื่ออยู่สี่อย่างนี่แหละสี่อย่างก็คือเสื่อผลของกรรมเสื่อกฎแห่งกรรมเสื่อสัตว์ว่ามีกรรมเป็นของตนและเสื่อการตรัสรู้ของภู้ิภาะแก่อ เชื่อและมั่นใจในพระธรรมคําคสอนของวุทธองค์ที่ทรงสอนไว้แนละ้วนี่ให้เอาเสือ่อยูีอย่างนี่แหละนี่คือศรัทธาคือความเสือ่อยูีอย่าง